สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปาย ผมบ่าวนัทสวายนี่ครับ กะมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับ มื้อนี้เอาเป็นเมนูบ้านๆ คือเก่านี่แหละนะครับ นี่ครับ ได้สะโพกไก่มามื้อนี้นะครับ ได้สะโพกไก่มามื้อนี้จิเอามานึ่งสมุนไพรดีกว่านะครับเนาะ เพราะว่าคนเฮาอาหารการกินมันมีแต่ไขมันหลาย บัดนี้เฮาเอาสมุนไพรมาซอยบำบัดในเรื่องของสุขภาพเนาะครับเนาะ โรคภัยไข้เจ็บก็ต่างๆ หลายๆ เนาะครับเนาะ ก็เอาสมุนไพรเข้ามาเป็นยานะครับ บำรุงร่างกายหรือมาซอยป้องกันเชื้อโรคต่างๆ เนาะครับเนาะ เอาเป็นเมนูแบบบ้านๆ คือเก่านี่แหละนะครับ เอาเป็นแบบนึ่งสมุนไพรเนี่ยแซ่บๆ รสมื้อนี้เนาะ เอาแบบบ้านนี้ครับ เครื่องแกงบ่มีอะไรครับนี่ มีข่าตะไคร้ซอยเนาะ หอมแดง กระเทียมนะครับ ใบมะกรูด พริกแห้ง แต่ว่าเพิ่นนี่เผ็ดหลายเด้ครับ พริกแห้งนี่ แต่ว่ามันก็สูตรของไผของมันเนาะครับเนาะ แล้วก็มีตะไคร้หั่นเฉียง พริกหั่นเฉียง แล้วก็มีใบกะเพราครับมื้อนี้ ใบกะเพราเข้ามาเป็นพระเอกชูโรงในการเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมของก่อน เดี๋ยวพ้อกันนะครับ มาครับ มาตำพวกข่าตะไคร้ก่อนครับ นี่ตำพวกสมุนไพรให้มันแหลกจักหน่อยก่อนนะครับ ตำ บอกง่ายๆ ก็ตำเครื่องก่อนนะครับเนาะ ตำเครื่องแกงเครื่องอบก่อนมันเข้าไป ภาษาบ้านๆ เขาก็ประมาณนี้แหละ นะ ตำให้ละเอียดนะครับ ก็เอาพวกอย่างต่างๆ ลงไปนะครับ วันนี้ก็กระเทียมครับ ใส่ลงไปเลย เอา กระเทียม ข่า แล้วก็หอมแดง พริกนะครับ ลงไป เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันครับ ผมขออนุญาตตำเครื่องแกงก่อนเนาะ ครับผม นี่ ตำเครื่องแกงแล้วครับนี่ มา ขั้นตอนต่อไป มาลุยนำกันไป เดี๋ยวเราจะมาหมักสะโพกไก่ก่อนนะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวผมเตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้แล้ว นี่ มาแล้ว อ่ะ เครื่องแกงลงเลยครับบัดนี้ ผู้ใดมักพริกสดก็ แล้วแต่มักนะครับใส่มันก็เครื่องแกงก็สีแดงนะครับ ก็สีสันออกแดงนะครับนี่ผมใส่พริกแห้งนะครับประมาณนี้ มันก็ออกประมาณนี้ออกสีประมาณนี้ นะครับ ดูเลย ผมมีใส่นี่ครับ น้ำมันพริกเผาครับ ผมจะเล่นสีสันได้เล็กน้อย ประมาณนี้ พริกไทยครับ นะครับซอสหอยครับ น้ำปลาครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสฝาเขียวจักหน่อยครับ ซอสก็จะหมดพอดีประมาณนี้ครับ น้ำตาลครับ มักหวานหน่อยหวานหลายแล้วแต่นะครับใส่ลงไปเลย นะครับ ผมกาวรสครับ เพิ่มความแซ่บอีกนิดนึงครับ ผงปรุงรสครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ผมจะใส่ นี่ลงไปน้ำครับใส่เหล้าลงไปน้ำ จากเครื่องฝาครับแล้วแต่สัดส่วนไก่นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ใบมะกรูดครับ ฉีกใส่เลยครับ ผมที่บ่ต่ำใส่นะครับผมฉีกเอาครับเพราะว่า มันจะหอมกว่ากันนะก็แล้วแต่ผู้มักครับผู้ใดมักต่ำใส่ก็ได้ครับแต่ว่าผม ฉีกใส่ดีกว่านะครับเนาะจะหอม ใบมะกรูดบ้านเราเนาะประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปก็ขออนุญาต คนนะครับ คนมันเข้ากัน คนเครื่องเทศ นี่ มันตอนใหญ่ก็จะคนลำบากแหน่จักหน่อยครับเนาะ แต่ว่าเราก็พลิกกลับด้านเอานะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจั่งมา ครับ หลังจากที่เราหมักไก่ได้ที่แล้วเนาะครับเนาะ บัดนี้ก็ผมจะเอาขึ้นนึ่งเลยนะครับ ส่วนเครื่องแกงตัวนี้เดี๋ยวมาใส่ช่วงประมาณกลางๆนะครับเนาะ ไก่มันใกล้เริ่มสุก เดี๋ยวผมจะเอาพวกเครื่องเทศตัวนี้ใส่นะครับ เดี๋ยวยังมาเบิ่งกันเนาะ ครับ นึ่งเลยบัดนี้ ถึง ผมจะนึ่งประมาณสัก 30 ถึง 40 นาทีนะครับเนาะ เพราะว่าไก่มันค่อนข้างที่จะชิ้นใหญ่ก็เลยต้องใช้เวลานึ่งแหน่จักหน่อยนะครับ ให้มันเปื่อยๆเลยนะครับเนาะ เตาเลยครับ อีก 40 นาทีพ้อกันครับผม เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันเนาะ นะครับ มาเบิ่งซึ้งก่อนบาดนี้ เบิ่งซึ้งบ่พี่น้องเฮา เห็นบ่ครับ ขั้นตอนต่อไปเด้บาดนี้ พริกลงเลยครับ พริกโรยหน้าเลยนะครับเนาะ นี่ ตะไคร้ที่เขาหั่นเฉียงไว้นี่ครับ ผมเอามาโรยหน้านะครับ อีกรอบหนึ่ง อีก 10 นาทีพ้อกันครับ เดี๋ยวจะว่ากันใหม่บาดนี้นะครับ มา ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เอา ไก่เขาก็สุกได้ที่นะครับ กะเพราโรยหน้าเลย โอ้ ฮ้อน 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 หอมกุ้มๆเลยครับบาดนี้ เอา นี่ ใส่หลายๆรสนะครับ สมุนไพรนะครับ เป็นยา อีก 5 นาทีพ้อกันนะครับบาดนี้ สุดท้ายแล้วนะครับเนาะ อีก 5 นาทีเจอกันครับผม บ่ยาก บ่ยาก มาครับผม บาดนี้ ครบตามเวลาที่กำหนดแล้วครับเนาะ 40 นาทีผ่านไปนะครับ ไวปานโกหกนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิดแก๊สก่อนครับ บัดนี้ให้มาเบิ่งหม้อนำกัน เบิ่งซึ้งนะครับเนาะ ว่าหน้าตาสีสันสะโพกไก่นึ่งสมุนไพรเฮานี่เป็นไดนะครับเนาะ มาลุ้นกันนะครับเนาะ มา เดี๋ยวปิดแก๊สนี่ โอเคครับผม มานะ ลุ้นกันเลย นี่ครับ เห็นบ่ นี่นะครับ เสร็จแล้ว ไก่ก็สุกจนเปื่อยได้ที่เนาะครับนี่ โอ้ นี่เห็นบ่ โอ้ ฮ้อน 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 พุ้นนะ โอ้ย โอ้ย อ่ะ สุดท้ายนะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮานะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จน มีโชคตลอดปีนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ